อันนี้นกข้อแรกก็คืออะไรเอ่ย เขาบอกว่าจากการนักเรียนตอบห้าคน เพราะฉะนั้นคนที่หนึ่งก็จะได้ได้อะไรครับ คนที่หนึ่งเลือกได้กี่วิธีครับ
ห้า
ห้าวิธี ใช่ไหมลูกแบบนี้เนาะเพราะคนที่สองก็เลือกได้ปุ๊บสี่วิธี แบบนี้ครับแค่นี้เองโอเคไหมส่วนคนที่สามก็เหลือเลือกได้แค่สามคนที่สองไอ้คนที่สี่เหลือแค่สองคนที่ห้าก็ได้หนึ่งเพราะฉะนั้นเอามาโอ้ยเอามาคูณกันนะครับ นี่ห้าสี่สามสองหนึ่งห้าแฟกหรือร้อยยี่สิบนั่นเอง นี่คือ เอ็น เอส เอ็น เอส แปลว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นโอเคไหมแบบนี้ซึ่งแปลว่าเราต้องแปลโจทย์ให้ออกใช่ไหมซึ่งเราไม่น่ามีปัญหามั้งต้องแปลโจทย์อะแต่ปัญหาคือแปลเสร็จแล้วเข้าใจยังไง
วันนี้เขาสอนเรื่องใหม่เลยนี่ครับ
ใช่ไหม
ไม่ได้ฟัง
หึ
เขาสอนเรื่องใหม่ไหม
เห็นเอาเก้ากัน
เอ่ อ binomial หรือยัง
เออไม่ได้ไม่ไม่ได้ฟัง
อืม binomial ไม่ยากนะครูเคยสอนแล้วที่ว่ากระจายทวินามแล้วก็ใช้สามเหลี่ยมปาสคาลเพื่อหาสัมประสิทธิ์ทวินามอะใช่ปะ
binomial probability
อืมคนใน Google ก็ก็เจอ
วันนี้เขาสอนวันนี้ arc sin
worksheet อืม
arc sin กลับไปกลับมา
คิดว่า
เอออืมเดี๋ยวค่อยว่ากันช่วงท้ายก็ได้ถ้าเรื่องนี้ผ่านนะถ้าเรื่องนี้ผ่านต่อไปเขาบอกว่าอะไรครับนักเรียนสองคนนะลูกเพราะฉะนั้น เอ็น อี จะเป็นเท่าไหร่คิดว่า
นี่คือ
สองคนแรก
ห้าห้าคูณสี่
อ๋อเอ
สองคนแรกเขาบอกว่า
ห้าคูณสี่
เพราะฉะนั้นเป็นที่ the first two students สองคนแรกเลือกเลือกสามเหลี่ยมแล้วก็สี่เหลี่ยม
อืม
สองคนแรก
หนึ่งในห้ากับหนึ่งในสี่
อ๋อเออ
ก็จะได้อะไรครับก็จะแค่คนแรกเลือกอะไรครับอันนี้ เอ็น เอส นะต่อไปหา เอ็น อี ใช่ไหมลูก เอ็น อี คนที่หนึ่งเลือกอะไรครับเลือกได้กี่แบบอันนี้แบบละเอียดยิบเลยนะได้หนึ่งแบบใช่ไหมทำไมอ่ะก็เลือกสามเหลี่ยมสิก็เหมือน fix fix ไงลูกนึกออกไหมมัน fix ไงลูกเลือกสามเหลี่ยมได้หนึ่งวิธีส่วนคนที่สองเลือกได้หนึ่งวิธีเช่นกันก็คือ fix ว่าเลือกไอ้เจ้าสี่เหลี่ยมตรงนี้เห็นไหมลูกอืมแล้วคนที่สามอ่ะ ก็เลือกได้ สามถูกต้อง เออ คนที่สี่เลือกได้ สอง คนที่ห้าเลือกได้ หนึ่ง เพราะทั้งหมดก็เลยกลายเป็นสามคูณสองเป็นหกครับ อืม เพราะข้อนี้ P พี อี จึงเป็น หก ส่วนด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ หรือ หนึ่งส่วน ยี่สิบ นั่นเอง หรือ ศูนย์จุด ศูนย์ห้า ใช่ไหมลูก แล้วแต่ หรือ นี่เยอะแยะจังเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ นี่ ใช่ปะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า คือ ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นี้ลูก เห็นไหม แค่เราพอดูซิว่ามีอะไรที่ที่ไม่เก็ต อืม
สูตรมันคือ
ซึ่ง
N E ส่วน N S
ใช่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 
ไอ้ห้าลบสองแฟกมายังไง
ห้าลบสองแฟก
ในฝั่งฝั่งฝั่งซ้ายสุดอะ
ฝั่งซ้ายสุด
เอาวิธีทำของเขาคืออะไร
ก็สามแฟกไง ห้าลบสองแฟกเอาวิธีทำของเขาเหรอ เขาบอกว่าสองอันแรกถูกเลือกเลือกไปแล้ว ก็เลยเหลือให้เลือกแค่สามสิ่งในสามคน ก็เลยเป็นห้าลบสองออก อืม ใช่ไหมลูก นี่ไง สมมติผมอยากดูฝั่งนี้ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมที่เขาเขียนอธิบายเนี่ยลูก นี่เห็นไหม Find the number of favorite outcome ไหมลูก ก็คือสามารถเลือกไปแล้วสองคนแรกก็เลยเหลือให้เลือก สามคนท้ายก็คือห้าลบสอง ก็เหลือสามแฟกครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไร
N S คือตัวที่เราจะหาใช่ไหมครับ
เอ็น เอส คือทั้งหมด
อ๋อ N S คือทั้งหมด N E
ที่เกิดขึ้นในสถานการณ์โจทย์
N E คือที่เรา
เอ็น อี คือเราต้องการ ตอนนี้ ที่ผมเข้าใจนะ มีสามหน้าที่ ก็คือมี Lighting มี Prop แล้วก็ มี Spotlight สามงาน มีคนทั้งหมดกี่กี่คนครับ สิบแปด คน นึกออกไหม เพราะฉะนั้น เอ็น เอส เป็นเท่าไหร่ เอ็น เอส คือมีอยู่ สิบแปด คน ต้องการกี่คนไปคุมงาน
สาม
สามคนไปคุมงาน โอเคนะ สามคนไปคุมงาน แล้วสามคนไปคุมงาน ตำแหน่งสำคัญไหม
ก็อืม
สำคัญ ไม่
ทำไมอ่ะ ตำแหน่งสำคัญไหม สำคัญสิคำว่าตำแหน่งสำคัญไหมก็คือว่าอย่าง ชื่อชื่ออะไรเชดเหรอเชดคุมไฟอ่ะกับเชดคุม prop ต่างไหม ต่างนะโอเคไหมเพราะตำแหน่งสำคัญ เอ็น เอส จึงใช้ P หรือ C เฮ้ย P สิ ตำแหน่งสำคัญต้อง P จะเราจำมีดีอะ P อะไรนะ
จริงไม่รู้อะ
P สำคัญนะ วี ไอ พี ได้ไหมเงี้ย พยายามพยายามหาตัวเชื่อมให้จำว่า P คือสำคัญ P คือตำแหน่งสำคัญ วี ไอ พี คือตำแหน่งสำคัญ โอเคนะแต่ถ้า C ก็ก็ก็ไม่สำคัญ
ของ
Common นะเออ Common ถ้าคนเป็นคนคนธรรมดา เอ็น เอส คือสำคัญก็ใช้ P เป็น สิบแปด P อะไรครับสาม โอเคนะ
กูแล้วมันต้องเลือกมาจากสามข้อแรก
โอ้ย ใช่ปะ อืม โอ้ยนี่เรียนตั้งแต่ตอนต้นเทอมเลยนะ ลืมหมดแล้วเหรอ เออ เฮ้ยอย่าลืมลืมสิสวยนี่ถ้าลืมอ่ะ
คือตอนแรกตอนที่มันเปิดอันนี้มามันแบบมันแทบจะเป็นเรื่องเดิมเลยครู แต่ว่าพออ่านแบบมันต่าง มันแยกไปเลย คือตอนแรกไม่แค่แบบเรียนทำไม
เออใช่ไหมตอนแรกแบบ
เรื่องเดิมกับอะไร
ตั้งแต่แบบมิดคือเอ้ยขึ้นเทอมที่แล้ว
อ๋อ
Permutation
เรื่องเดิมกับมิ midterm ป่ะ
ครับ
เอาเทอมที่แล้วเราก็เรียน prob หรอไม่นี่
มันเป็น permutation
อืมตอน
Permutation
แต่ว่าตอนหมายถึงว่าตอนเริ่มเริ่มมันคล้ายๆเดิม
ตอน เออก็คือมันเหมือนกันแค่ตอนมิ midterm เราจะ permutation กับ permutation เฉยๆ ไม่มี prob แต่ว่า final คือเอามาหารกัน เอา เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส เอ็น อี ก็หาจากกรณีเฉพาะของเขา อืม
คือโจทย์บางข้อแบบมันโจทย์คล้ายๆเดิมแต่มันแค่เปลี่ยนคำ
ถูกต้อง ถูกต้อง นั่นแหละ อืมโอเค ต่อไป ส่วนด้วยอะไรอ่ะ คูณด้วยคูณอะไรดี
สี่
แอบแอบมองก็ได้อ่ะ สี่แปดเก้าหก แอบแอบมองจะประหยัดเวลา เอาเลยโอเค ประมาณนี้ อืม ต่อไป ข้อ สาม ถ้าอยากข้ามไปข้อไหนก็บอกนะ
เนี่ยครูไอ้ข้อเนี้ยผมเถียงกับเขาว่าไอ้ตรงสามช่องแรกอะมันต้องเป็นแค่ตัวอักษรใช่ไหม
เหมือนกันตอนแรกเราตอนแรกเราคิดว่า
เออใช่ป่ะสามช่องแรกไม่ต้องเป็นตัวอักษร
เออทะเบียนอะ ทะเบียนมันควรเป็นตัวตัวสอนสามช่องแรก
มันเป็นแบบ
อ่ะ อ่ะ
ไม่ใช่ที่ไม่เจ็ดผมว่า
จากโจทย์ตามนี้ก็คือเขา
บอกครูมันจะมันจะไปได้ยังไง
มันจะทำทำได้ได้สองแบบลูก คือผมจะมอง เอ็น เอส เป็นใหญ่เลย ก็คืออะไรครับ มันมีกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาเดี๋ยวเอาเป็นหนึ่งสองสามจะเป็นยี่สิบหกคูณยี่สิบหกคูณยี่สิบหก แล้วก็คูณคูณกับสิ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 บก็ได้
ไม่ ทำไมมันไม่ใช่ยี่สิบหกแบบเนี้ย
ก็อักษรภาษาอังกฤษไง
อันนี้กำหนดมาแล้วเหมือนกัน using the letter C
อืม ก็เขาบอกว่าหาคงหาความน่าจะเป็นไงลูก นึกออกไหม ความน่าจะเป็น อะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วหารด้วยอะไรครับ แล้วส่วน N N N E ก็คิดทั้งหมดใหญ่ก็ได้ หรือเราจะคิดแบบ แต่มันจะมีค่าเท่าเท่ากันนะ ต่างต่างกันแค่จำนวนวิธีการเฉยๆ หรือไปคิดแบบที่เราพูดเมื่อกี้คือ N S คืออะไรครับ การเรียงกลุ่มนี้พอเรียงได้กี่วิธีครับ ของซ้ำเรียงเป็นเส้นตรง คือ ของซ้ำเรียงเป็นเส้นตรงคือ n fact ส่วนด้วยตัวซ้ำ fact หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็เจ็ด fact C ซ้ำไหม
สี่สามสี่
ไม่ซ้ำ
F ล่ะ
สาม
ซ้ำ เลขสามซ้ำไหม
สาม
ซ้ำ
ซ้ำครับแค่นี้
ตัว
นี่คือ N S
มันซ้ำมันได้หมดเลยเหรอ
ก็น่าครูทำ
โอเคไหม โอเค มาดูว่าคำตอบจะแตกต่างกันไหม โอเคไหม ถ้าถ้าเป็นอย่างนี้ N S คู่อย่างนี้นะ ขอแทนด้วยสถานการณ์ที่ที่หนึ่งนะ แล้ว N E จะเป็น อันนี้เท่าเท่าไหร่ครับ เจ็ดคูณหกคูณห้าคูณสี่ส่วนด้วย สอง ใช่ไหมลูก ก็เป็นนี้ก็จะตัดตัดเป็นสาม สาม ห้า สิบห้า สิบห้า สี่เป็นหกสิบ หก เจ็ด สี่ สอง ส่วน N E ก็จะเป็นอะไรเอ่ย N E ก็เป็นหนึ่งใช่ไหม เพราะมันถูก fix fix มาว่าต้องต้องเป็นอันนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ P E ก็จะเป็น
หนึ่งส่วนสี่ยี่สิบ
หนึ่งส่วน สี่ร้อยยี่สิบ เมื่อกี้ก็ได้เกิดคำถามว่าถ้าเผื่อเรา fix C
สาม
F F ให้มันอยู่ข้างหน้า อย่างนี้เลย คือหมายถึงว่า
บ้าขอโทษครับ
อักตัวข้างอักอักษรข้างหน้า
ครับ
เป็นอักษร
เท่านั้น
เท่านั้น ใช่ไหมลูกเพราะเราจะได้อะไรครับ
ครับ
สมมติที่สอง N S เป็นเท่าไหร่เอ่ย N S ก็จะเป็น
สาม
สาม fac ส่วนด้วย
สอง
สองแปด
สอง fac คูณกับ
กับสี่แปด
สี่
สี่ fac ส่วนด้วย
สาม
สาม fac ใช่ไหม สาม fac ก็มันเท่ากับเท่าไหร่ครับ
สาม
สี่ fac ส่วน
สองแปด
สอง fac ใช่ไหมลูก ทันไหม ก็สาม fac จะตัดตัดกับสาม fac เนาะ
หก
ก็จะเป็นสี่คูณสามก็เป็นสิบสอง
อ๋อครับ
ใช่ป่ะ ส่วน N E ก็จะเป็นอะไรครับ
หนึ่ง
ก็จะเป็นหนึ่ง เพราะถูก fix มาแล้วเป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็เป็นหนึ่งส่วนสิบสอง คำตอบก็จะไม่ตรงตรงกัน โอเคไหมครับ แต่ว่าแต่ว่าเนี่ยเขาบอกว่าความน่าจะเป็นที่เราจะสร้าง ลายเส้นเนี่ยลูก แล้วคำถามครูคือทำไมเราถึงไปนึกถึงทะเบียนรถอ่ะ
ไม่
ไล license plate license plate มันเป็นทะเบียนรถไม่ใช่เหรอ
มัน license มันทะเบียน
หืม
เนี่ยไอข้อหน้าข้อสามไอหลังข้อสามก็บอก driving อะ
ไม่คือ คือผมไม่ได้คิดอะไรคือผมแค่คิดว่าทะเบียนมันก็ควรจะเลขอยู่ด้านหน้า
License plate แปลว่าทะเบียนรถเหรอ
แต่
ใช่ไหม
เพจมันแปลว่าทะเบียนไหมไอ้เพจมันแปลว่าไอ้ป้ายอะ ใช่ป่ะเพจอะ
License plate แปลว่า ป้ายทะเบียนรถ license plate
อืม ครูใช้เหตุผลแบบนี้ได้ไหมอ่ะเขาไม่ได้อธิบายว่า license plate ต้องขึ้นต้นด้วยอักษรสามตัวและตามด้วยตัวเลขสี่ตัว
เขาไม่ได้กำหนด
โดยประกอบว่าอย่างนี้งี้ ใช้เหตุผลนี้ได้ไหมโจทย์ไม่ได้บอก
อืมก็
อืม โจทย์ไม่ไม่ได้บอก ซึ่งทุกวันนี้ก็มีเลขอยู่หน้าอักษรแล้วนะหนึ่งกอไก่แล้วก็ตามด้วยรหัสก็มีของประเทศไทยอ่ะใช่ปะ
ไม่รู้ผมรู้สึกว่าแบบคำว่าทะเบียนคือแบบตัวเลขโค้ดตัวเลขมันควรจะตัวอักษรควรจะตามด้วยเลข
เออ เออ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 เข้าใจเข้าใจเข้าใจเนาะแต่แต่ teacher พาเฉลยอย่างนี้ เพราะเราก็คงจะเขาก็จะอย่างนี้ เพราะมันไม่มีนิยามตายตายตัวนะ เพราะเราก็ใช้สามัญสำนึก คิดว่ามันควรจะเป็นข้างหน้าตามด้วยใช่ไหมลูกเพราะก็คำตอบต่างกันนะครับ นี่ นี่ โอเค ใช่ไหมลูก ถ้าโจทย์บอกว่าคนได้เป็นที่มันจะเรียงตามตามภาพนี้ n แน่นอนว่า n n e เป็นหนึ่งแน่นอนข้อนี้ก็ fix เลยไง N S เป็นเท่าไหร่ครับ วงกลม วงกลม เลขไม่ซ้ำด้วย
ลบหนึ่ง
ไม่ต้องสนใจหอรมอลบหนึ่งก็เป็นอะไรครับห้า fac ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหม ข้อนี้ข้อหนึ่งก็ได้ตอบ P E เป็นหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบครับ โอ้ ข้อหนึ่งง่าย ข้อหนึ่งง่าย
ไม่ไม่
อืม
ไม่ใช่กลับไปทำต่อยังไม่ได้ส่งยังไม่ได้ส่งเขาเลยวันเนี้ย
ยังยังไม่ได้ส่ง
ทำต่อ
เออ
<laughs> ทำใหม่
อืม ข้อนี้ส่วนข้อ B N S ก็จะเป็นอะไรครับ N S ก็คือสองอยู่ไหนก็ได้ N เพราะว่า N ทำไมต้องคิดอย่างนี้ เพราะว่า N N E เราเป็นเป็นอะไรลูก N E เราเป็นอ่า permutation พอเรา fix fix สองไว้ N S เราก็เลยคิดเหมือน N N E เพราะ N E เราเอามาจาก N N S N E fix สองได้ได้อะไรครับ fix สองคูณกับอะไรเอ่ยห้าที่เหลือใช่ไหมลูก
อืม
อย่างเงี้ยพอ fix สองก็จะเป็นหกคูณด้วยห้า fac มันไม่เป็นวงกลมเพราะมันมีสองเป็นตัวขั้นอยู่
หกมายังไงครับ
นะครับหกมาไงก็สองมาอยู่ได้หกที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แต่มันต้อง fix ว่าสองอยู่ข้างบนนี่นะ
อันนี้คือ เอ็น อี อืมใช่ไหม N เอ็น อี fix สองเป็น top ใช่ปะคูณกับห้าที่เหลืออย่างเงี้ยลูกก็เลยเป็นหนึ่งคูณกับห้า fac เพราะ พี อี ก็เลยเป็น
หนึ่งส่วนหก
หนึ่งส่วนหกใช่แล้วอืมเนี่ยใช่ข้อเนี้ยก็คือโจกับซอกก้าเป็นคนถูกใช่ไหมลูก
ครับแล้วคนอื่นนะครับ
หืม
แล้วคนอื่นนะครับ
เอ็น เอส เขาบอกว่าความน่าจะเป็นที่สองคนนี้จะจะถูกเพราะ S ก็คือมีห้าร้อยคนก็เลือกคนถูกมาแค่สองคนนี่ไงงงงงตรงไหนอะ
อ๋อ
ใช่ปะ
Combination เหรอครับ
คอมครับเพราะว่าอะไรครับ
ใครก็ได้
สองคนนี้ถูกทั้งถูกทั้งคู่มันมีออเดอร์ไหมนึกนึกดูสามัญสำนึกอะมีออเดอร์ไหมโจถูกก่อนซอกก้าถูกทีหลังกับซอกก้าถูกก่อนโจถูกทีหลังถือว่าต่างหรือเหมือน
ไม่อ่ะ
เหนือ
เหมือนก็ใช้สี่แค่นี้เอง
สมองผม
ไม่ใช่ วี ไอ พี
สมองผมยังคิดว่า combination คือเอ่อตำแหน่ง
เฮ้ยอย่าดิ วี ไอ พี ไงบอกบอกวิธีการจำแล้วไง
โอเคพูดว่าแต่ว่ามันถามแค่ว่าจอชกับโซกาถูก
อ่าตอนนี้ เอ็น อี ก็ได้เป็นหนึ่งเนาะก็คือทั้งคู่นะชนะนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเท่าไหร่อืมคูณได้ละหนึ่งสองสี่เจ็ดห้าศูนย์ครับอืมเพราะฉะนั้น พี อี จึงเท่ากับหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งสองสี่เจ็ดห้าศูนย์เรียบร้อยอืมเพราะฉะนั้นข้อนี้โจทย์ไม่ได้บอกเราเข้าใจเองว่าสองคนนี้ชนะที่เหลือคือแพ้ที่เหลือไม่มีสิทธิ์ชนะนะเพราะว่าถ้าที่เหลือมีสิทธิ์ชนะ เอ็น อี จะไม่ใช่หนึ่งเนื้อปะเออข้อนี้ก็คือเขาฟิกเนาะ
ฉีกก่อนได้
ชัดได้ ซี หนึ่งหนึ่ง ใช่ไหมลูกแล้วก็เนียได้ ซี หนึ่งสอง เพราะฉะนั้น เอ็น อี เป็นเท่าไหร่ครับ
สิบสอง
หนึ่ง
หนึ่ง
งงไหม ก็ fix ไง fix ไง
ไม่ใช่ว่าคนคนอื่นมันมันไม่
และอีกช่องที่เหลือครู ช่องที่เหลือไม่
อะไรนะ
fix
ใช่อันนั้นคือ เอ็น เอส
ถ้ามันก็อยู่ใน เอ็น อี เลย เอ็น อี มันบอกว่า
มันอยู่อยู่ที่ว่าเราจะหา เอ็น เอส แบบไหน เอ็น อี แบบไหน
เอ้ย
ถ้าเราจะหา
หรือว่ามันมีแค่สองคนวะที่นั่น แบบว่ามันคนมันไม่ครบหรือเปล่ามันไม่ครบสิบสอง
เออก็คือความเสริมไปเจอ high school ไงฮาโลวีนครับยังไงก็เพื่อนก็มา
มันอยู่อยู่อยู่ที่เราหา เอ็น อี กับ N N
นั่น ชุดซีดแรนดอมอ่ะ
N N S อะลูก
มันก็ยังไงก็เต็ม
อยู่ที่เราหา เอ็น อี กับ N N S ถ้าเราหา เอ็น อี แบบ fix เอ็น เอส มันจะ fix แค่บางส่วน เออแต่ถ้าหา เอ็น เอส ใหญ่เลย เอ็น อี ก็จะ fix แค่บางส่วน แล้วมันจะตัดตัดกันให้เหลือเราคิดแบบนี้อย่างเดียว นะครับส่วน เอ็น เอส อะนะ หาจากไหน เอ็น เอส มันมีแค่สิบสองแผ่นก็ เอ็น เอส ก็ต้องเป็น สิบสอง P หรือ C
สิบสองส่วนสองแฟก
สิบสอง P หรือ C
P
ทำไม P
มาล็อกแล้ว
อะไรนะ
ล็อกแล้ว
ไม่ใช่ไม่ล็อกแล้ว เพราะว่ามัน
พิเศษ
ตำแหน่งสำคัญพิเศษ เอ็ม วี พี วี ไอ พี เลยพิเศษเลยเพราะมันสำคัญไง
พิเศษหรือล็อก
มันสลับกันอย่างเช่น แชทได้ ซี หนึ่งสอง อ่ะ กับเนียได้ ซี หนึ่งหนึ่ง ก็ถือว่าต่างจากอันนี้ เห็นไหมลูก เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นอย่างนี้ครับ ก็เลยเป็น สิบสอง fac ส่วนด้วย สิบ fac อย่างเงี้ย ก็คือคูณถอยหลังแค่สองรอบ อย่างเงี้ยครับ อืม เพราะฉะนั้น ก็เป็นร้อยสามสิบสอง
เดี๋ยวได้ห้า
พี อี ก็เป็นหนึ่งส่วน
อ๋อ
ร้อยสามสิบสองครับผม อ่าและและอีกวิธีหนึ่งคืออะไรครับ จำสูตรนี้ได้ไหมเอ่ย P E หนึ่ง intersect E สองได้อะไรครับ P E หนึ่งคูณกับ P E สองอันนี้คืออะไรครับกรณีที่มันอะไร
สองกรณี
กรณีที่มัน
อืม
เกี่ยวเนื่องกันแบบอิสระ ต่อ
Independent
ต่อกัน
Independent
เพราะฉะนั้น พี อี หนึ่งคือเป็นแชท
ครับ
มีมีมีกี่อันครับตอนนี้ สิบสอง อัน
สิบสอง
เขาต้องการ ซี หนึ่งหนึ่ง ได้กี่วิธี
หนึ่ง
หนึ่งใน
หนึ่งส่วนสิบสอง
สิบสอง
สิบสอง แล้วอีกคนหนึ่งก็เป็นหนึ่งใน
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด ใช่ครับก็เป็นหนึ่งใน
ง่ายง่ายดีไหม
หนึ่งร้อยสามสิบสอง ก็ได้เช่นกัน
อันนี้คือเกี่ยวโยงกันใช่ไหม
อิสระต่อกัน ครับ
อิสระมันต้องไม่เกี่ยว
ก็คือคน
แต่อันนี้มันเกี่ยวใช่ไหม เพราะว่าถ้ามันไม่เกี่ยวมันต้องเป็นหนึ่งส่วนสิบสองคูณหนึ่งส่วนสิบสอง
ก็อยู่ก็อยู่ที่อีกคนนึงไงใครใครจะเลือกก่อนไง
แปลว่า dependent ป่ะ
เออ
Dependent คือเกี่ยว
นะครับ